กล้องฟิล์มอ่ะมันมีเสน่ห์ตรงที่ทุกช็อตมันมีค่า นี่เลยครับ Yashica FXD หนึ่งร้อย กล้องดิจิตอลที่ให้ feeling ฟิล์มแบบเต็มๆ กล้องตัวนี้ทำให้การถ่ายรูปสนุกขึ้นเยอะเลยครับ เพราะในโหมดฟิล์ม เพื่อนๆจะต้องชักเลเวอร์ก่อนกดถ่ายจริงทำให้ทุกช็อตมี feeling เหมือนกล้องฟิล์มเป๊ะๆ แต่ถ้าวันไหนอยากถ่ายแบบปกติก็มีโหมดดิจิตอลไม่ต้องชักก้านเลเวอร์สะดวกเหมือนกล้องคอมแพคดิจิตอลทั่วไป อยากได้ feeling แบบฟิล์มหรือสะดวกแบบดิจิตอลเลือกได้เลยครับ นอกจากนี้ FXD หนึ่งร้อย ยังมีฟิล์มและโทนสีต่างๆ ให้เลือกเพียบ ไม่ต้องไปซื้อฟิล์มหลายม้วน แค่กดปุ่มเดียวก็เปลี่ยนโทนได้ทันที เหมือนมีกล้องฟิล์มหลายตัวอยู่ในกล้องตัวเดียวเลยครับ อย่าคิดว่ากล้องตัวนี้มาเล่นๆนะครับ เพราะสเปคก็จัดเต็ม ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า f หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดแปด ซูม optical ได้ สาม เท่า และดิจิตอล สี่ เท่า วิดีโอระดับ โฟร์ เค พร้อมหน้าจอพับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เหมาะกับการถ่ายเซลฟี่หรือถ่าย vlog สุดๆ ไม่ว่าถ่าย street หรือเซลฟี่ก็เอาอยู่หมดครับ ไม่ได้แค่สวยแต่มันใช้งานจริงจังได้เลยครับ ทุกช็อตที่ได้ออกมามันมีเรื่องราวของมันครับ เพราะ FXD หนึ่งร้อย มันทำให้เราตั้งใจก่อนที่จะกดชัตเตอร์ นี่แหละครับที่ทำให้การถ่ายรูปสนุกและกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง FXD หนึ่งร้อย คือกล้องที่คืนความสุขและ feeling ที่ดีที่สุดของการถ่ายภาพให้กับเรา ถ้าใครยังไม่เคยลองนะครับ มาลองได้ที่ร้าน Snapshot ช็อตเดียวครบ จบทุกเรื่องกล้อง